ติดตามข่าวรอบวันทันเหตุการณ์กันต่อนะครับ ไปดูที่กัลฟ์จับมือกับศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์จัดกิจกรรมสนุกสุขสันต์วันพบปะครอบครัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาสาส่งพลังความสุขให้เยาวชนผู้พิการทางใบหน้าและกะโหลกศีรษะณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ บริษัท กัลฟ์ Energy Development จำกัดมหาชนหรือ กัลฟ์ ร่วมกับศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จัดกิจกรรมสนุกสุขสันต์วันพบปะครอบครัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ Happy Family Day สองพันยี่สิบสี่ ให้กับเยาวชนผู้พิการทางใบหน้าและกะโหลกศีรษะที่อยู่ในการดูแลของศูนย์พร้อมกับครอบครัวได้ใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกัน ซึ่งพนักงานจากกัลฟ์กว่า สามสิบ คนได้ร่วมเป็นอาสาสมัครพาเด็กๆเปิดโลกการเรียนรู้สร้างสรรค์จินตนาการและสัมผัสกับสัตว์ต่างๆณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี ทางนี้กิจกรรมสนุกสุขสันต์วันพบปะครอบครัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหนึ่งในกิจกรรมของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการรักษาความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดำเนินการโดยไม่แสวงหาผลกำไรจึงมีผู้ป่วยเข้ารับการตรวจรักษาจากทั่วประเทศ โดยทางศูนย์ยังมีทีมสหสาขาวิชาชีพที่จัดกิจกรรมสนับสนุนด้านอารมณ์จิตใจเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้เรียนรู้ประสบการณ์ทางสังคมมีทักษะในการปรับตัวเข้ากับผู้อื่น ซึ่งที่ผ่านมากัลฟ์ได้สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์อย่างต่อเนื่อง เช่นสนับสนุนงบประมาณมอบทุนการศึกษาให้ผู้ป่วยภายใต้โครงการหนึ่งทุนหนึ่งฝันปั้นอนาคต และร่วมเป็นอาสาสมัครในโครงการต่างๆเพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้พิการลดความไม่เสมอภาคสร้างความเท่าเทียมสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี หรือ Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติ